ทุกคนนะครับครูมาอัดคลิปเพิ่มเติมเพื่อเจาะสองอย่างที่นักเรียนมีความจำเป็นจะต้องรู้เพื่อสมัครมาตรา สามสิบแปด ค สอง ของสพฐในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์พรุ่งนี้ก็คือวันแรกใช่ไหมครับ นักเรียนมีความจำเป็นจะต้องทราบวิธีการเซ็นสำเนามุมบนขวา และนักเรียนจะต้องรู้ว่าเอกสารไหนต้องเซ็นเอกสารไหนไม่ต้องเซ็นโอเคไหมครับแล้วก็มาตอกย้ำการเตรียมใบรับรองแพทย์อีกทีหนึ่งใช่ไหมครับที่หลายคนกังวลแล้วก็เอกสารแสดงวุฒิจากกพเอกสารแสดงการรับรองคุณวุฒิจากกพว่านักเรียนจะต้องเตรียมอะไรดังนั้นในคลิปนี้จะมีสามอย่างที่นักเรียนจะได้รู้ครับก็คือเซ็นมุมบนขวาใบรับรองแพทย์แล้วก็การรับรองคุณวุฒิจากกพว่าเตรียมอย่างไรในคลิปนี้นักเรียนจะรู้ทั้งหมดแล้วก็เอาไปประกอบกับคลิปแรกอย่าลืมไปดูคลิปแรกเนาะคลิปแรกคือระเบียบการสมัครทั้งหมดส่วนคลิปที่สองเป็นคลิปเจาะลึกในส่วนที่หลายๆคนกังวลก็คือใบรับรองแพทย์แล้วก็เอกสารรับรองคุณวุฒิจากกพรวมถึงการเซ็นสำเนาด้วยว่าควรจะเซ็นยังไงหลายๆคนไม่รู้โอเคนะครับต่อมานักเรียนก็ต้องทราบว่าพรุ่งนี้สมัครวันแรกเนาะแต่ก็ไม่ต้องกังวลครับนักเรียนยังมีเวลาไปเอาใบรับรองแพทย์จากหมอเนาะยังทันครับถึงวันที่สิบเก้านั่นแหละยังไม่มีใครเตรียมเสร็จหรอกครับหลายๆคนก็รอคลิปครูอยู่ดังนั้นทุกคนก็ตั้งใจรอฟังอยู่แล้วล่ะหลังจากคลิปครูปล่อยออกไปก็จะมีหลายๆคนเริ่มเตรียมเอกสารเนาะดังนั้นลูกศิษย์ของครูไม่ต้องกังวลครับสมัครทันทุกคนนั่นแหละโอเคนะฉบับนี้จับมือทำพร้อมกันครับลุยไปด้วยกันอ่ะไม่ยาวครับเริ่มต้นอันดับแรกใบรับรองแพทย์เขาต้องการใบรับรองแพทย์จากสถานพยาบาลของรัฐแปลว่าเอกชนถ้านักเรียนไปเอาเอกชนหรือนักเรียนไปเอาคลินิกมันน่าจะไม่ได้อยู่แล้วล่ะเพราะมันเป็นเอกชนใช่ไหมเป็นระบบเอกชนไม่ได้สิ่งที่นักเรียนจะไปรับใบรับรองแพทย์ก็คือรพสตก็คือสถานีอนามัยในสมัยก่อนใช่ไหมเมื่อก่อนเราเรียกกันสถานีอนามัยปัจจุบันเราเรียกรพสตโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลใช่ไหมก็คืออนามัยนั่นแหละแต่นักเรียนต้องเข้าใจว่าอนามัยบางที่ยอมทำให้อนามัยบางที่ไม่ยอมทำก็แล้วแต่ดังนั้นอย่าตกใจนะครับมาตรฐานของแต่ละที่หรือกระบวนการทำงานแต่ละที่ไม่เหมือนกันเพราะสถานีอนามัยบางที่มีแพทย์ประจำสถานีอนามัยบางที่ไม่มีแพทย์ประจำสถานีอนามัยบางที่แพทย์มาเป็นบางวันแล้วแต่ไงดังนั้นก็ไปถามเขาก่อนเพราะว่าอันเนี้ยง่ายสุดเลยถูกปะรพสตคุณแนะนำนะสถานีอนามัยต่อมาโรงพยาบาลประจำอำเภอโรงพยาบาลเขียนสั้นๆเนาะประจำอำเภอจุดรพอพรพอคุณเขียนสั้นๆโรงพยาบาลประจำอำเภอได้แน่ แล้วก็รพจโรงพยาบาลประจำจังหวัดแน่ อันนี้แน่ แล้วหลายๆคนก็อาจจะบอกครูว่าสำนักแพทย์ แต่สำนักแพทย์นักเรียนต้องเช็คให้ดีว่ามันเป็นของรัฐบาลหรือเปล่า ถ้าเป็นของรัฐบาลโอเค แต่ถ้านักเรียนถามครูนะครับ ครูแนะนำแค่สามที่ หนึ่ง รพสตง่ายสุดเลย สอง โรงพยาบาลประจำอำเภอใกล้บ้าน แล้วก็สาม โรงพยาบาลประจำจังหวัดแค่นี้ครับ สถานพยาบาลของรัฐ โอเคนะ แล้วเขาบอกว่าระเบียบว่าด้วยกคศสองห้าสี่เก้า จริงๆก็ไม่มีอะไรหรอก พูดสั้นๆนักเรียน นักเรียนไม่ต้องคิดอะไรมากเลย เขาต้องการใบรับรองแพทย์ตัวจริง หนึ่งฉบับ แต่สุดท้ายทุกคนทราบเนาะ เราก็ต้องสแกนส่งอยู่ดี แล้วเราค่อยเอาตัวจริงไปให้ในวันสัมภาษณ์ภาคคอ ครูพูดงี้เข้าใจไหมครับ แสดงว่าพอนักเรียนสแกนเสร็จ อย่าทิ้งเอกสารนะ เก็บไว้ครับ โอเคนะ เก็บไว้ เดี๋ยวอาจจะเอาไปให้เขาในวันจริง โอเคนะครับ ในกรณีที่เราสอบผ่านทั้งหมดแล้วไปสัมภาษณ์ เคลียร์นะ สรุปเอกสารใบรับรองแพทย์มีแค่สามอย่างที่ครูแนะนำ ไปรพสต ไปรพอ รพจ โอเคไหม คำย่อของครู รพอ โรงพยาบาลประจำอำเภอ รพจ โรงพยาบาลประจำจังหวัด เรียงลำดับเลย อนามัยใกล้บ้านสุด ตำ ตำบลใช่ไหม ตำบลใกล้บ้าน แต่จะทำให้หรือไม่ทำให้แล้วแต่ครับ แล้วแต่ที่ ส่วนอำเภอได้แน่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จังหวัดได้แน่ ก็ตามไปดู โอเคนะ ต่อมาใบรับรองแพทย์รูปแบบไหน คำตอบคือ เขามีแบบฟอร์มให้แล้วนะนักเรียน ดังนั้นนักเรียนอ่ะ ถือแบบฟอร์มเนี้ยไปถามโรงพยาบาลว่าสามารถเซ็นให้หนูได้ไหม เซ็นให้ผมได้ไหม ผมมีแบบฟอร์มแล้ว ผมจะเอาไปสมัครสพฐ เพราะเขามีแบบฟอร์ม ขออนุญาตโรงพยาบาลใช้แบบฟอร์มนี้หน่อย เขาทำให้ได้ โอเคไหม ถ้าโรงพยาบาลไหนทำไม่ได้นักเรียนก็ไม่ต้องซีเรียส ก็เปลี่ยนโรงพยาบาลละกัน ประจำอำเภอมีหลายโรงพยาบาล ประจำจังหวัดมีหลายโรงพยาบาล ประจำตำบลมีหลายโรงพยาบาลทำได้ ใครทำโรงพยาบาลไหนได้ก็แชร์กันที่ YouTube ของครูก็ได้ ที่ใต้คอมเมนต์ หรือแชร์ในกลุ่มของครูก็ได้ โอเคนะ สรุปสั้นๆตามนี้ เอาแบบฟอร์มไป เอาไปให้เขา แล้วแบบฟอร์มเนี้ยเก็บกลับมาครับ เป็นตัวจริง เคลียร์นะ เคลียร์เรื่องใบรับรองแพทย์นะ ต่อมา การรับรองคุณวุฒิจากกพเราเรียกคุณวุฒินี้ว่า e-accredit หรือการรับรองคุณวุฒิฉบับดิจิตอลหรือครีหรือการรับรองคุณวุฒิฉบับอิเล็กทรอนิกส์นั่นเอง นักเรียนสามารถ search Google ได้ว่ารับรองคุณวุฒิจากกพหรือหน้าตาก็คือ accreditation เห็นไหมครับ accreditation เห็นไหมครับ อ่านยากนิดนึงเนาะ ก็คือ accredit นั่นแหละครับ accredit dot ocsc dot go dot th ครับ สั้นๆ นักเรียนจะเข้ามาหน้าจอนี้คุ้นๆไหมครับ ลอง search Google ครับ นักเรียน search Google ง่ายๆเลย เดี๋ยวครูแปะลิงก์ให้ก็ได้ครับ นักเรียน search Google ว่ารับรองคุณคุณวุฒิใช่ไหมรับรองคุณวุฒิแล้วก็ตามด้วยกพแค่นี้ครับ มันจะขึ้นมา นักเรียน search ปุ๊บ เห็นขึ้นนักเรียนกดมาจะมาหน้านี้ครับ มันจะชื่อหน้า e-accredit โอเคไหมครับ หน้าจอเนี้ยหน้าตานี้เลย อัปเดตล่าสุด โอเคไหมครับ ใครหาไม่เจอมองไปที่ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ วิธีหา จากนั้นนักเรียนเลื่อนลงมาเลื่อน cursor ครับ scroll down ลงมาเลื่อน cursor ลงมา เลื่อนมา นักเรียนจะเจอคำนี้ใช่ปะเลื่อนลงมา แล้วนักเรียนจะเจอคำว่าค้นหาคุณวุฒิครับ นี่ครูสอน interface เลย นักเรียนกดตรงนี้นะครับ กดสีฟ้า โอเคนะ ต่อไปเลื่อนมันจะพามาหน้านี้เห็นปะระวังหลาย ๆ คนกังวล ล่าสุดเป็นอัปเดตจากสำนักงานกพครับกพอัปเดตให้เขารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ โปรดทราบเห็นปะนั่นแน่โปรดทราบ อ่า หลาย ๆ คนกังวล เอาคนที่ได้ก่อนนะ คนที่ทำได้ทำเลยนักเรียนถ้านักเรียนหาได้หาเลย ไม่ต้องเสียเวลาเพราะการโทรหาเขาเสียเวลาแน่นอน บางทีเขาอาจจะไม่มีเวลารับเรา บางทีอาจจะเสียเวลาเขา หรือบางทีนักเรียนฟังทางโทรศัพท์อาจจะไม่เข้าใจลองทำตามครูก่อน โอเคปะเขาบอกว่าสำหรับการสมัครอัปเดตล่าสุดจากกพครับสำหรับการสมัครมาตรา สามสิบแปด ค สอง ของสพฐหากนักเรียนมีปัญหาหรือข้อสงสัยกรุณาติดต่อเขาครับอ่าก็คือเขาพูดถึงกรณีนี้แหละ เด็กบางคนหาไม่เจอใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวครูจะช่วยนักเรียนเต็มที่เท่าที่ครูจะช่วยได้แน่นอน เอาเป็นว่านักเรียนทั่วๆไปที่หาได้ง่ายก่อน ถ้าใครหาไม่ได้ยังหาไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูอัดคลิปซ้ำอีกโอเคไหมครูช่วยเรียนเต็มที่ คนหาไม่ได้ครูช่วยต่อ แต่เอาคนหาได้ก่อนครูว่ามันหาไม่ยากโอเคไหมครับสำหรับการรับรองคุณวุฒิจากกพหมายเหตุไว้แล้ว สามารถติดต่อกพได้ถ้าเรียนทำไม่ได้ แต่ไม่ใช่ติดต่อทุกคนนะเสียเวลาครูบอกเลยเสียเวลาทำเองเลยสำหรับคนที่ได้ง่ายๆโอเคไหมครับนักเรียนทำนี้นะอ่ะทำตามครูเลื่อนลงมาปั๊บกดตรงนี้ใช่ไหมกดสีฟ้าก็จะมาหน้าจอนี้ นักเรียนกรอกอะไรบ้าง คลิกตรงนี้ครับนักเรียนคลิกตรงนี้แล้วนักเรียนกรอกระดับการศึกษาต้องกรอก ใช่ไหมครับ ที่เหลือไม่ต้องทำอะไรครับ มันเป็น default อยู่แล้ว ตรงนี้นักเรียนเลือกให้ดีว่านักเรียนจบหลักสูตรของรัฐ หลักสูตรของเอกชน หลักสูตรของเอกชน หลักสูตรของรัฐได้หมดเนาะแต่ครูจะกดอันนี้ง่ายสุด ให้มันขึ้นให้หมดกดอันนี้นะครูแนะนำกดอันนี้ แล้วก็กดอันแรกเนี่ยอันนี้โอเคไหมครับ แล้วก็กรอกนักเรียนเห็นหน้าจอครูเนาะง่าย แล้วก็กรอกเลื่อนมาดูต่อเลื่อนลงมา สิ่งที่เรียนต้องกรอกอ่ะครูกรอกให้ครบแล้ว หลักสูตรของรัฐและเอกชนเอาหมด แล้วก็กรอกถ้าใครปอตรีก็กรอกครับ โอเคนะ ถ้าไม่ใช่ปอตรีก็จะมีให้เลือกเหมือนกัน ต่อไปก็อันเนี้ยหลักสูตรที่ออกหนังสือเวียนแล้วใช่ไหมครับลองกดอันนี้ก่อนนะเรียนฟังครูนะ ลองกดหลักสูตรที่ออกหนังสือเวียนแล้วก่อนโอเคนะครับถ้าไม่เจอก็ให้ไปกดอันนี้ทีหลัง โอเคนะครับ อันนี้ทีหลังนะ อันดับแรกนักเรียนคนกด default ก่อนนะครับกดตามครูดูสีครู หลักสูตรของรัฐ กด หลักกดระดับการศึกษาก็คือปตรีปวสมันได้แค่สองระดับแค่นั้นใช่ไหมแล้วก็หลักสูตรที่ออกหนังสือเวียนทันไหมครับ อันนี้ไม่ใช่ของครูนะนักเรียนครูทดสอบกรอกให้ดูครับ นักเรียนกรอก กรอกมหาลัยเช่นรัตนบัณฑิตอันนี้ครูกรอกทดสอบกรอกเอกชนโอเคไหมครับต่อไปคณะคณะนักเรียนก็กรอกบริหารธุรกิจคณะที่เรียนเรียนอ่ะ ชื่อปริญญาชื่อใบปริญญาของโรงเรียนโรงเรียนรู้ใช่ไหมครับก็เช่นบริหารธุรกิจบัณฑิตอะไรเงี้ยครับกรอกให้ครบมันจะเป๊ะมาก แล้วสาขาวิชาที่โรงเรียนเรียนกรอกให้หมด เช่นการจัดการการครัวและศิลปะการประกอบอาหารโอเคนะครัวมาให้ครบนักเรียนบอกครูตรงนี้หนูจะหาได้ที่ไหน ข้อมูลตรงนี้ นักเรียนสามารถหาที่ใบเกรด คือใบทรานสคริปต์ใช่ปะแล้วก็บวกใบปริญญา ถูกไหมครับนักเรียน ครูโชว์เลยครูจำได้หมด ถ้าใบปริญญาจะโชว์ตรงนี้นักเรียนใบปริญญาจะโชว์ชื่อปริญญาโอเคไหมครับต่อมาถ้าใบเกรด ถ้าใบเกรดจะโชว์นี้ถ้าใบเกรดจะโชว์คณะ ถูกปะแล้วก็ใบเกรดจะโชว์สาขา นักเรียนก็กรอกนี่ครูสอนครบแล้วนักเรียนใช้ใบเกรดกับใบปริญญาพร้อมๆกัน หยิบมาเพราะสุดท้ายแล้วนักเรียนก็ต้อง สแกนอยู่ดีใช่ไหมเอาใบเกรดมาดูคณะแล้วเอาใบเกรดดูสีม่วงครูครับมาดูสาขา คณะกับสาขาดูจากใบเกรดดูสีครู แล้วชื่อปริญญาดูจากใบปริญญาใช้สีอะไรดีอะชมพูปะ ชื่อปริญญาดูจากใบปริญญา เมื่อประกอบกันเสร็จแล้วนักเรียนเห็นไหมครับนักเรียนกดตรงนี้ กดค้นหาปุ๊บโอเคป่ะกด คลิกปั๊บ มันจะพามาหน้าจอนี้ ครูโชว์ทุก interface เลยเห็นไหมเวลานักเรียนกรอกข้อมูลครบทุกส่วนมันจะออกมาแค่อันเดียวสมมติออกมานี้ ของครูออกมาแค่อันเดียวเลยเห็นปะ ที่ครูกรอกมันจะขึ้นหมดเลยรัตนบัณฑิต ชื่อปริญญาบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาการจัดการครัวและศิลปะการประกอบอาหารมหาลัยของเอกชนระดับปตรีคณะบริหารธุรกิจเห็นไหม แต่ตรงนี้ยังไม่ใช่ข้อมูลที่เราต้องการ ข้อมูลที่สพฐต้องการคือให้นักเรียนกดลูกศร กด กดลูกศรอ่าครูโชว์ทั้งหมด พอกดลูกศรมันจะพามาหน้านี้ชัดไหมครับเนี่ยหน้านี้หน้านี้เลย นักเรียนเห็นบ้างหน้านี้ให้นักเรียนสังเกตตรงนี้ครูให้ข้อสังเกตก่อนนะเวลานักเรียนจะสมัคร สอบสพฐมาตราสามสิบแปดคนี่แหละนักเรียนดูตรงนี้เขาให้ดูแค่ตรงนี้สาขาเห็นปะ ถ้านักเรียนสมัครสาขาที่มันรับทุกอย่างที่ครูสอนตั้งแต่คลิปแรก สาขาที่รับทุกสาขาก็คือรับปอตรีทุกสาขาอะไรเงี้ย นักเรียนแทบจะไม่ต้องดู เพราะว่าสาขาอะไรก็รับฟรีก็คืออิสระ แต่ถ้านักเรียนจะต้องการสมัครตำแหน่งที่จำกัด เช่น นักตรวจสอบภายในบัญชีอะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องมาดูตรงนี้ใช่ปะว่ารับรองสาขาตรงกับที่ประกาศหรือเปล่า สมมุติอันนี้ตรงใช่ไหมสาขาบริหารธุรกิจอยู่ในอยู่ในอะไรครับ อยู่ในนักตรวจสอบภายในก็สมัครนักตรวจสอบภายในได้ครูพูดงี้เข้าใจปะสพฐให้ดูแค่สาขาไม่ต้องดูทางนะครับครูสอนนี้เข้าใจไหมดูแค่สาขาแค่นี้ แล้วถ้าครูจะสมัครตำแหน่งอื่น เช่นตำแหน่งอื่นที่รับทุกสาขาก็สมัครได้เลย เคลียร์ไหมครับอ่ะลบออกเคลียร์นะ ตอนนี้ดูไปแล้วเนาะแล้วสิ่งที่สพฐต้องการคืออะไร นักเรียนเห็นหน้าจอนี้ไหมหลังจากหน้าจอนี้นักเรียนกดปั๊บมันจะมาหน้าจอนี้ใช่ปะให้นักเรียนใช้ snapshot ใน Google นักเรียนทำเป็นอยู่แล้วเนาะ snapshot ในโปรแกรม Paint snapshot ในโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่ที่นักเรียนถนัด หรือนักเรียนใช้โปรแกรมตัดโปรแกรม cut โปรแกรม cap อะไรก็แล้วแต่ครูพูดนี้เข้าใจไหมเนี่ย cap cap snapshot อะไรก็แล้วแต่ที่เรียนถนัด cap เฉพาะหน้านี้ cap แล้วนักเรียนแคปหน้านี้นะแคปแล้วนักเรียนเอาไปวาง วางบน Microsoft Word แล้วค่อยปริ้นออกมา หรือวางใน Microsoft Word แล้วเปลี่ยนให้เป็น พี ดี เอฟ แล้วเอาไว้อัปโหลดใช่ปะแต่อย่างนี้ทำไม่ได้ครูว่านักเรียนเข้าใจ นักเรียนต้องวางบน Microsoft Word แล้วปริ้นออกมา P R I N T ปริ้นออกมา ปริ้นเสร็จยังไม่พอ นักเรียนต้องเซ็นสำเนาก่อนใช่หรือไม่ เดี๋ยวครูสอนเซ็นสำเนา เซ็นสำเนาก่อน เซ็นสำเนาถูกต้อง แล้วค่อยสแกนเป็น พี ดี เอฟ เดี๋ยวครูสอนใช้โปรแกรมสแกนต่อ สแกนเสร็จค่อยรอการอัปโหลดในวันที่นักเรียนสมัคร ครูสอนชัดเจนไหมพอได้การรับรองจากกพมาแล้ว ให้นักเรียนแคป หลังจากนักเรียนแคปแล้ว เอาไปวางบน Microsoft Word หลังจากวางบน Microsoft Word แล้ว ให้นักเรียนปริ้น หลังจากนักเรียนปริ้นแล้ว ให้เซ็นสำเนาถูกต้อง แล้วก็สแกนอีกทีหนึ่งโอเคไหมครับ การสแกนเด็กเข้าใจผิดนะ ต้องสแกนหลังจากเซ็นสำเนาถูกต้อง มันถึงจะติดไปด้วย โอเคไหมครับ มันถึงจะติดลายเซ็นเราไปด้วย หลังจากเรียนสแกนเสร็จ เก็บใบไว้นะ เพราะใบตัวจริงที่เราสแกนอ่ะ จะถูกเอาไปให้ในวันสัมภาษณ์ เคลียร์ทุกอย่างแล้วนะ ได้ยังหลักฐาน ตัวนี้แหละที่นักเรียนเรียกหลักฐานจากกพที่สพฐต้องการ แค่หน้านี้ครูจำได้มาก่อนนักเรียนไม่ต้องกังวลเลยแค่หน้านี้หน้าเดียว หน้านี้โดยปกติคนที่สอบสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการตอนมาตรา สามสิบแปดค สอง เหมือนกันนะเนาะก็ใช้หลักการเนี้ยครับแคปตัวเนี้ยโอเคปะนักเรียนจะแคปนักเรียนจะปริ้นนักเรียนจะเซฟ พี ดี เอฟ อะไรไม่ว่าขอให้ได้หน้าจอเนี้ยหน้าจอการรับรองผลการรับรองเนี่ยสังเกตปะเนี่ยโอเคนะ แล้วหลังจากนั้นนักเรียนจะแคปหรืออะไรก็แล้วแต่ปริ้นออกมาเซ็นสำเนาถูกต้องใครเซ็นไม่เป็นเดี๋ยวครูสอนแล้วค่อยสแกนอย่าลืมนะเซ็นสำเนาถูกต้องก่อน อ่ะ คลิปแรกครูสอนไปแล้วใช่ไหมครับว่าเอกสารต้องการอะไรบ้างมาคลิปนี้ย้ำอีกทีหนึ่งเอกสารต้องการอะไรบ้าง ถ้านักเรียนสมัครระดับป.ตรี ก็ต้องการใบปริญญา ถ้านักเรียนสมัครระดับปวส นักเรียนก็ต้องการประกาศนียบัตรของปวส สั้นๆเนาะอย่างละหนึ่งฉบับ สำเนานะ ผ่าน ต่อมาสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านอย่างละหนึ่ง สำเนาหลักฐานอื่นๆเช่นเปลี่ยนชื่อ ถ้านักเรียนเปลี่ยนชื่อแล้วก็สำเนาใบสมรสถ้านักเรียนเป็นผู้หญิงผู้ชายไม่ต้องสมรสก็ผู้ชายไม่ต้องเอาแค่ผู้หญิงอย่างละหนึ่งฉบับชัดเจนปะ ใบรับรองแพทย์เมื่อกี้ครูสอนไปแล้วใบรับรองแพทย์ของรัฐหนึ่งฉบับ สำเนาของผู้ชายเช่นสดแปดสดเก้าเรียนรู้อยู่แล้วหนึ่งฉบับ แสดงว่าเรารับราชการทหารแล้วไม่ใช่สิเนาะผ่านทหารมาแล้ว แล้วก็เอกสารที่ครูสอนเมื่อกี้เอกสารการรับรองจากกพแคปมาถูกปะ ครูสอนครบแล้วเอกสารทุกอย่างต้องเซ็นสำเนาถูกต้อง นักเรียนมาดูเอกสารตัวไหนที่เซ็นสำเนาถูกต้องบ้างครูโชว์ ในความเป็นจริงแล้ว เอาความจริงแล้วนะนักเรียนความจริงแบบตรงไปตรงมานักเรียนต้องเข้าใจว่าสุดท้ายแล้วเด็กหลายๆคนไม่เข้าใจไม่มีอะไรผิดถูกเรียนครูโชว์เลยนะ นักเรียนครับสุดท้ายพวกนี้นักเรียนต้องสแกนปะ เราชอบเถียงกันว่าตัวจริงตัวสำรอง ครูโชว์สุดท้ายนักเรียนต้องสแกนปะ นักเรียนต้องสแกนใช่ปะ สุดท้ายนักเรียนต้องสแกน ดังนั้นทุกอย่างถ้าพูดกันตามตรงอ่ะทุกอย่างกลายเป็นสำเนาทั้งนั้นแหละ อ่ะยกเว้นสักอันหนึ่งก็ได้อ่ะถือว่าใบรับรองแพทย์เป็นตัวจริงแล้วกันแม้แต่สแกนแต่ถือว่ามันเป็นตัวจริงดังนั้นใบรับรองแพทย์ไม่ต้องเซ็นสำเนาก็ได้อ่ะถูกปะที่เหลือต้องเซ็นสำเนาทั้งใบปริญญา บัตรประชาชนทะเบียนบ้าน สำเนาอื่นๆสำเนาสรแปดสรเก้าสำเนากพพวกนี้คือสำเนาต้องสแกนแล้วก็เซ็นสำเนาถูกปะ แต่นักเรียนต้องทราบนะ นักเรียนจะต้องทำอะไรก่อนดูครูนะครับ นักเรียนต้องเซ็นสำเนาก่อนนะ เพราะมันจะต้องติดลายเซ็นเราใช่ปะเซ็นสำเนาเสร็จแล้วค่อยสแกน สแกนเสร็จ สแกนเสร็จนักเรียนเก็บตัวจริงไว้นะครับเพราะตัวจริงจะถูกส่งในวันสอบภาคคอกรณีนักเรียนเก่งสอบผ่านทั้งหมดนักเรียนลุ้นบรรจุเราจะส่งตัวจริงตัวจริงแบบไม่ต้องเสียตังค์ส่งใหม่ตัวจริงแบบไม่ต้องเสียตังค์สมัครใหม่ตัวจริงแบบไม่ต้องเสียตังค์ไปเอาใบรับรองแพทย์ใหม่เพราะเขายอมรับในวันนี้แล้วถูกปะดังนั้นนักเรียนไม่ต้องซีเรียสเลยนะ นักเรียนเซ็นสำเนาเสร็จสแกนแล้วก็เก็บตัวจริงไว้ ใส่ซองสีน้ำตาลไว้ยังไม่ได้ใช้ เพราะเขารับแค่สำเนาก่อนใช่ไหม สำเนาตามที่ครูอธิบายตรงนี้ ใบรับรองแพทย์นักเรียนไม่ต้องเซ็นก็ได้เพราะสุดท้ายแล้วใบรับรองแพทย์ มันเป็นตัวจริงอะเนาะ ก็ถือว่าเป็นตัวจริงแล้วกัน ไม่ต้องซีเรียสอะไรทั้งนั้นที่เหลือเซ็นให้หมดถูกไหมครับเคลียร์ไหม มาดูการเซ็นครับ การเซ็นสำเนานักเรียนช้าๆนะนักเรียนต้องเซ็นสำเนาก่อนเซ็นสำเนาแล้วจากนั้นนักเรียนสแกนถึงจะติดลายมือเราใช่ปะสแกน สแกนด้วยโปรแกรมอะไรใครไม่รู้ครูสอน search ใน Google ได้เนี่ยนี่ครับ โปรแกรมชื่อ Tiny Scan เป็นโปรแกรมที่ใช้มือถือถ่ายรูปแล้วมันจะกลายเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เลย มีใครไม่เคยใช้บ้าง เนี่ยครับมีข้าราชการท่านหนึ่งเนาะคุณณัฐพงษ์วงศ์ทรัพย์เนี่ยครับสอนไว้ไปดูได้ครับ search ใน Google ครับ search ตามครูเนี่ยครับตามหน้าจอเนี่ย เขาจะสอนสแกนเลยก็ไปฝึกจริงๆมันใช้ไม่ยากหรอกก็ใช้นักเรียนโหลดจาก App Store โหลดจาก Play Store ถ้าเป็น App Store ก็เป็น <laughs> Apple ใช่ไหมถ้าเป็น Play Store ก็เป็น Android ก็โหลดมา Tiny Scan นักเรียนชื่อ Tiny Scan Tiny Scanner นักเรียนโหลดมาถ่ายรูปมันก็จะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ได้ถูกปะ ครูสอนเคลียร์แล้วเนาะปริ้นเอกสารออกมาถ่ายเอกสารออกมาแล้วเซ็นสำเนาถูกต้องแล้วค่อยสแกน แล้วนักเรียนสแกนเห็นไหมสแกนเป็นไฟล์แยกไว้เอาไว้แนบไฟล์เห็นไหมครับ ไฟล์แต่ละหน้าเนี่ยไฟล์แต่ละหน้าไม่เกินห้าร้อย เค บี อธิบายง่ายๆเนี่ยถ้าใบเกรดนักเรียนมีสองหน้านักเรียนก็สแกนสองหน้า โอเคปะชัดเนาะสแกนทุกหน้าที่มันเป็นหน้าข้อมูลนะครับ แล้วมันจะอยู่ในไฟล์เดียวกันแต่นักเรียนแยกไฟล์นะอันนี้สำเนาบัตรประชาชนอันนี้สำเนาทะเบียนบ้านอันนี้สำเนาปริญญาบัตรอันนี้สำเนาใบเกรดก็แยกเป็นไฟล์ไฟล์ไฟล์ไว้เพราะวันจริงถ้าครูจำไม่ผิดสมัยสปสท สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการแยกไฟล์แนบนักเรียนก็แยกไฟล์แนบไว้โอเคปะ เคลียร์เนาะใช้โปรแกรมเนี้ย Tiny Scan ไปฝึก เราจะได้ใช้เป็นไม่ยากครูบอกเลยครูก็เคยใช้ง่ายมาก สแกนมัวสแกนไม่ชัดก็ลบและสแกนใหม่โอเคนะสรุปต้องเซ็นก่อนสแกนนะเซ็นสำเนาและตามด้วยสแกนแล้วเก็บไฟล์แยกไว้ มาดูวิธีเซ็นสำเนาหลายๆคนไม่รู้แล้วก็เถียงด้วยใช่ไหมครับบางทีเราไม่รู้จริงก็อย่าเถียงเพราะว่าจริงๆแล้วเกิดประสบการณ์หลายอย่างหลายๆคนไปสอบลูกศิษย์ครูมากมายสอบท้องถิ่นสอบศุลกากรอะไรเงี้ย หรือสอบหน่วยงานต่างๆส่วนใหญ่มันก็ใช้เซ็นสำเนาถูกต้องด้านขวา อันนี้ครูไม่คิดขึ้นเองครูเอาล่าสุดเลยครับให้เครดิตที่ว่าการอำเภอเมืองพิจิตรครับหลักการเซ็นด้านขวาเห็นไหม สมมุตินี่กระดาษครับเนี่ยกระดาษเอามาให้ดูหนึ่งอย่างเห็นไหมกระดาษสมมุติอันนี้กระดาษครับ การเซ็นด้านขวาคือการเซ็นตรงนี้ครับ ถ้านักเรียนมีรูปมีอะไรก็เบี่ยงเอาเนี่ยเข้าใจคำว่าเบี่ยงใช่ไหมเนี่ยเซ็นอะเนี่ยหาทางตรงนี้เซ็นด้านขวา คล้ายๆปิดสแตมป์อะครับเซ็นด้านขวาถ้านักเรียนมีรูปมีอะไรก็หลบลงมาหน่อยนึงเขาก็ไม่มีใครว่าขอให้อยู่ด้านขวาแล้วกันโอเคไหมครับ เลขประจำตัวสอบแล้วก็ตำแหน่งไม่มีการเซ็นนะครับสำหรับสำนักสำหรับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสพฐให้เซ็นอะไรบ้างเริ่มครูช่วยนักเรียนครับให้เซ็นสำเนาถูกต้องนักเรียนก็เซ็นเลยครูเซ็นโชว์นะสมมติอันนี้เป็นกระดาษด้านขวานักเรียนก็เซ็น สำเนาถูกต้อง ลงลายมือชื่อบ้านต่อไปลงลายเซ็นอ่า แล้วก็วงเล็บนาย นักเรียนเขียนสวยๆนะอย่าเขียนแบบครูครูเขียนให้นักเรียนดูไว้ว่าศักดิ์ชัยเกิดพิทักษ์นามสกุลด้วยนะวงเล็บปิดใช่ไหมครับ แล้วหลังจากนั้นเขาให้ลงในมือวันเดือนปีวันเดือนปีนักเรียนใช้วันไหนวันเดือนปีเนี่ยนักเรียนใช้วันที่นักเรียนสมัครเลยนะครับ เพราะว่านักเรียนจะได้รู้ว่านักเรียนสมัครวันไหนแนบวันไหนจินตนาการสมมุติ วันที่นักเรียนสมัครนะใช้หลักการเดียวกับที่ไปสอบที่ไปสอบสาธารณสุขเลยเนาะหลักการเดียวกัน ครูย้ำครับใส่วันที่สมัครสมมุตินักเรียนสมัครวันที่ห้า นักเรียนก็เขียนห้ากุมภาพันธ์เขียนตัวย่อแบบครูได้เลย ห้ากุมภาพันธ์หกเจ็ดอย่างเงี้ยครับ แบบเนี้ยโอเคปะ หรือสมมตินักเรียนสอบวันอื่นครูโชว์นะสมมตินักเรียนสอบวันอื่นเช่นนักเรียนสมัครวันสุดท้ายเลยตอนนี้ก็สิบเก้าใช่ไหมกุมภาพันธ์หกเจ็ดอย่างเงี้ย มีอะไรบ้างมีสำเนาถูกต้องลงลายมือชื่อวันเดือนปีที่เอกสารด้านขวาโอเคปะครูเสร็จแล้วเนาะสุดแล้วแต่นักเรียนสมัครวันไหนก็ลงวันที่ให้ถูกครูไฮไลท์โชว์อีกหนึ่งครั้ง สีอะไรดีสีน้ำตาลนะได้เห็นไหมครับมันจะอยู่ด้านบนขวาเอาแค่นี้นะสำเนาถูกต้องลงลายเซ็นลงชื่อเต็มสำเนาถูกต้องลงลายมือชื่อลงลายเซ็นแล้วก็วันเดือนปี อืม แล้วก็วันเดือนปีมุมบนขวาครูสอนครบแล้วเซ็นแบบครูนักเรียนแล้วก็เซ็นเสร็จแล้วสแกนแล้วก็แนบไปก็เสร็จแล้วถ้านักเรียนไม่เตรียมมันจะเกิดเหตุการณ์แก้เอกสารจนเหนื่อยเผลอๆอดเข้าสอบเผลอๆเสียเวลาเผลอๆท้อไม่ไปสอบพอดีดังนั้นเตรียมตามครูให้เรียบร้อยมันจะง่ายทุกๆอย่างครับ โอเคนะ เซ็นด้านขวา หมดแล้วใช่ไหมครับสรุปไม่เหลืออะไรแล้วเนาะครูสอนครบถ้วนแล้วนักเรียนไปดูคลิปแรกแล้วก็คลิปนี้ก็ครบทุกอย่างแล้วเนาะแล้วก็ติดตามครูไว้นะครับนักเรียนเดี๋ยวครูมาแจกไฟล์ให้นักเรียนครับช่วยนักเรียนเต็มที่เลยเดี๋ยวครูมาแจกไฟล์ภาคขอ แล้วเดี๋ยวครูมาแนะนำติว แนะนำการติวแบบฟรี การติวฟรี ของภาคกใช่ปะ แล้วก็มาแนะนำใครมีหนังสือในตำนานเดี๋ยวมาแนะนำวิธีอ่านหนังสือตำนานกัน ดังนั้นนักเรียนควรทำอะไรครับ ช่วยครูและก็เป็นประโยชน์ต่อนักเรียนครับกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาครูลงคลิปใหม่นักเรียนจะได้ ไม่พลาดการอัปเดตครับวันนี้ครูส่งนักเรียนเตรียมเอกสารทุกอย่างเนาะพรุ่งนี้ใครยังไม่เตรียมไปเตรียมทันแล้วก็สมัครยังทันครับไว้เจอครูในคลิปต่อไปสงสัยอะไรพิมพ์ถามที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยบางทีนักเรียน inbox มาครูยอมรับครูไม่ได้อ่านนักเรียนเพราะว่าครูมีงานเยอะบางทีไม่ได้อ่าน inbox เลยแต่ถ้านักเรียนคอมเมนต์แบบสาธารณะครูจะรีบมาตอบเพราะว่าทุกคนจะได้เห็นว่านักเรียนคอมเมนต์ว่าอะไรเพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นด้วยคำถามของคนอื่นอาจจะสงสัยในเรื่องเดียวกับนักเรียนครับถามคนเดียวก็ได้หลายๆคนโอเคปะมันเป็นประโยชน์มากกว่าในการตอบแบบสาธารณะโอเคนะครับไว้เจอครูในคลิปต่อไปครับเรียนสวัสดีครับ